สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนทั้งหมดนะครับในการทำฟาร์มวัวในการเลี้ยงวัวเชิงพาณิชย์นะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริม เป็นรายได้เสริม เลี้ยงเป็นเงินเก็บเงินออมนะครับ ทำให้ละเลยเรื่องของต้นทุน ไม่เคยคิดต้นทุนในการเลี้ยงวัวนะครับ นั่นก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ เกษตรกรจำนวนมากไม่ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงวัว อย่าลืมว่ากิจกรรมใดๆก็ตามที่หวังให้เกิดรายได้ เป็นกิจกรรมทางธุรกิจ ซึ่งแตกต่างจากงานอดิเรกนะครับ ซึ่งงานอดิเรก ทำเพื่อความสุขทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่คาดหวังให้เกิดรายได้ เมื่อเป็นธุรกิจ มันก็จะมีกำไร มีขาดทุน มีเจริญรุ่งเรือง หรือมี ขาดทุนล้มเลิกกิจการไปนะครับ ดังนั้นเพื่อความยั่งยืน เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวหรือชาววัวนะครับจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องมีกำไรจากการเลี้ยงวัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงเป็นอาชีพหลัก เป็นธุรกิจหลัก หรือเป็นอาชีพเสริม เป็นเงินฝากเงินออมนะครับ ก็ต้อง มั่นใจว่ามันมีกำไรนะครับ ไม่เช่นนั้นแล้ว มันก็จะกินเนื้อเราไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะขาดทุนนะครับ กิจการใดๆก็แล้วแต่ที่ขาดทุนนะครับ กิจการอะไรใดๆก็แล้วแต่ที่เราต้องลงทุนเพิ่มทุนใส่เงินเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะไม่ยั่งยืนนะครับ ยกเว้นเป็นงานอดิเรก ซึ่ง เราไม่ได้สนผลกำไรขาดทุนอยู่แล้ว เราไม่ได้ต้องการรายได้อยู่แล้ว เราทำเพื่อความสนุก เราทำเพื่อความบันเทิงนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นกิจกรรมแบบนั้นเนี่ย เราไม่ต้องมีกำไร เราไม่ต้องสนนะครับ เรามีเงินเราพอใจจะซื้อ เราพอใจจะใช้ เราพอใจจะจ่าย เราก็ ทำเต็มที่ เพราะว่านั่นคือความสุขของเรานะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า กิจการ เลี้ยงวัวของเราเนี่ยนะครับ กิจการฟาร์มวัว ธุรกิจฟาร์มวัวของเราเนี่ยนะครับ จะยั่งยืน เราต้องมั่นใจว่าจะต้องมีกำไรนะครับ การที่จะมีกำไรได้ เราต้องรู้จักควบคุมต้นทุนให้น้อยกว่า รายได้นะครับ ควบคุมรายจ่ายให้น้อยกว่ารายได้นะครับ หลายคนพูดว่า เลี้ยงวัวดี เพราะเราสามารถตั้งราคาเองได้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ถูกเสียทีเดียวนะครับ ราคาซื้อขายของวัวควายยังเป็นไปตามกลไกการตลาดอยู่นะครับ ซึ่ง ผู้ซื้อรายใหญ่ ยังเป็นผู้มีอำนาจ กำหนดตลาดอยู่นะครับ ผู้เลี้ยงรายน้อยเนี่ยรายเล็กรายน้อยเนี่ย ไม่มีโอกาสควบคุมตลาด ไม่มีโอกาสกำหนดราคานะครับ อำนาจในการกำหนดราคายังเป็นของผู้ซื้อรายใหญ่อยู่นะครับ สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้เป็นส่วนใหญ่นะครับ ถึงแม้ว่าจะควบคุมไม่ได้ทั้งหมด แต่ก็เป็นส่วนใหญ่ ก็คือต้นทุนในการเลี้ยงของเรานะครับ วันนี้ผมจะมาแจกแจงโดยละเอียดนะครับว่าต้นทุนในการทำฟาร์มวัวนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยครับ ต้นทุนข้อ1นะครับ ต้นทุนในการซื้อวัว เรื่องของการซื้อวัวเข้าเลี้ยงเนี่ยนะครับ เป็นสาเหตุอันดับแรกเลยที่ทำให้เกษตรกรส่วนมากเนี่ยขาดทุนนะครับ เพราะว่าเกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ย ซื้อเพราะชอบ ซื้อเพราะอยากได้ ดังนั้นเมื่อความชอบความอยากมันนำแล้วนะครับ เราก็จะซื้อโดยที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะสร้างกำไรให้เราเท่าไหร่ มันจะมีความเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็จะซื้อในราคาที่แพงมาก แล้วเมื่อเรามาขายต่อเนี่ยนะครับ มันจะไม่ได้ราคาเหมือนที่เราซื้อนะครับ ดังนั้นเนี่ย จะมีเกษตรกรขาดทุนจากการซื้อเยอะมากนะครับ งั้นเวลาเราจะซื้อวัวนะครับ เราจะต้องไม่ซื้อตามอยากนะครับ เราไม่ซื้อตามชอบนะครับ เราต้องกำหนด กฎเกณฑ์ต่างๆนะครับ สเปคต่างๆนะครับ แล้วเราก็เลือกวัวตามสเปคของเรานะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยก็จะต้องไม่เกินเนื้อนะครับ ซื้อถูกขายแพงได้กำไรงง่ายๆนะครับ แต่ถ้าซื้อแพงแล้วเราต้องไปขายแพงกว่ามันยากมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกษตรกรของเราเนี่ย ไม่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการขายอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นโอกาสที่เราจะขายแพงเนี่ยมีน้อยมาก ดังนั้นต้องเน้นนะครับเกษตรกรซื้อให้ถูกไว้ก่อนนะครับ ต้องซื้อให้ถูกไว้ก่อน ต้นทุนข้อที่2ก็คือ คอกและเครื่องมือต่างๆนะครับ คอกวัวเป็นหนึ่งในส่วนประกอบที่สำคัญของฟาร์มวัวนะครับ แต่คอกวัวเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรที่มันหรูหราแพงโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ผมเห็นหลายๆคนเนี่ย ลงทุนไปกับการสร้างคอกวัวเนี่ยหลายแสนบาทนะครับ ทั้งคอกพื้นปูนโครงเหล็กนะครับ หลังคาคลุมรอบพื้นที่นะครับ แถมมีมุ้งรอบอีกต่างหากนะครับ ซึ่ง คอกเนี่ยครับอย่าลืมว่าเราขายคอกไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดมีเหตุ ไม่คาดฝันขึ้นมาหรือเราไปไม่ไหวเนี่ย เราขายคอกไม่ได้นะครับ เงินหลายๆแสนที่เราลงทุนไปกับคอกมันก็อยู่ตรงนั้นนะครับ จมอยู่ตรงนั้น ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปลงทุนกับคอกมากเกินไปนะครับ ควรเอาเงินสร้างคอกเนี่ยมาซื้อวัวเลี้ยงดีกว่านะครับ ซื้ออาหารเลี้ยงวัวให้สมบูรณ์ดีกว่านะครับ เครื่องมืออุปกรณ์ก็เช่นกันนะครับ ผมเห็นหลายๆคนเนี่ยซื้อเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์มานะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ สุดท้ายมันก็เป็นการลงทุนที่สูญเปล่านะครับ เครื่องมือที่ว่าอย่างเช่น เครื่องผสมอาหารเนี่ยครับเครื่องผสม TMR เนี่ยนะครับ หลายคน เห็นว่ามันใช้ดีก็ไปซื้อมานะครับทั้งที่ตัวเองแล้วจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองยังไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับ แล้วพอซื้อแล้วนำมาใช้ประโยชน์ก็ใช้ประโยชน์ไม่เต็มที่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะพิจารณา ลงทุนซื้อเครื่องจักรเครื่องมือเครื่องทุ่นแรงเนี่ยนะครับเราก็ต้องศึกษาให้มันดีว่าเราจะใช้ประโยชน์ของมันได้เต็มที่ไหมนะครับไม่ใช่ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้ใช้ใช้ไม่เต็มที่ใช้ไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปนะครับ ต้นทุนข้อที่3ก็คืออาหารวัวนะครับ อาหารวัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เราปลูกเองตัดเองหาเองหรืออาหารที่เราจะซื้อมานะครับมันก็ล้วนแต่เป็นต้นทุนทั้งสิ้นนะครับ ซึ่งเป็นส่วนจำเป็นมากในการเลี้ยงวัวเพราะว่า ถ้าวัวไม่ได้รับอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์ตามที่เขาต้องการนะครับเขาก็จะไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าเลี้ยงวัวขุนอาหารไม่ถึงก็ไม่อ้วนนะครับก็ขายไม่ได้ถ้าเป็นวัวต้นน้ำวัวแม่พันธุ์ผลิตลูกเนี่ยครับ ถ้าเราอาหารไม่ถึงเนี่ย มันก็ไม่สมบูรณ์พันธุ์มันก็ไม่ออกลูกนะครับดังนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต้องคิดต้นทุนให้ดีนะครับ ต้นทุนที่4ก็คือการปลูกหญ้านะครับหลายคนบอกว่าก่อนจะเลี้ยงวัวต้องเตรียมแปลงหญ้าต้องปลูกหญ้านะครับ มันพูดง่ายนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการเตรียมแปลงหญ้าเนี่ยมันแพงมากนะครับมันยากและก็ใช้เวลานานมากนะครับ มันไม่ได้เป็นกันทุกพื้นที่นะครับ เนี่ยผมปลูกหญ้ามาเนี่ย1 ปีแปลงหญ้าผมยังไม่สำเร็จเลยครับแปลงหญ้าเนเปียนะครับ ทั้งในเรื่องน้ำท่วมหญ้าไม่โตนะครับแล้งจัดหญ้าก็ไม่โตนะครับเวลาที่คนจะมาดูแลก็ไม่ค่อยจะมีนะครับดังนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่แพงมากนะครับในการปลูกหญ้านะครับอันนี้ยังไม่นับถึง การตัดหญ้าไปสับให้วัวกินอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนเรื่องนี้ให้ดีนะครับ บางครั้งเนี่ย การซื้ออาหารสำเร็จมาเลี้ยงวัวเนี่ยมันจะถูกกว่าการปลูกหญ้าให้วัวกินเองด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องศึกษาเปรียบเทียบต้นทุนให้ดีนะครับอย่าคิดว่าเห็นเขาทำสำเร็จแล้วเห็นคนที่เขามีที่เป็นร้อยเป็นพันไร่นะครับเขาทำแปลงหญ้าเอาไว้เลี้ยงวัวเนี่ย แล้วเราก็จะทำแบบเขาได้นะครับ เราไม่ได้มีทรัพยากรไม่ได้มีที่ดินไม่ได้มีทุนเหมือนเขานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องรู้จักศักยภาพของตัวเองด้วยนะครับว่าเราทำอะไรได้อะไรเราทำไม่ได้นะครับ การซื้ออาหารข้นเลี้ยงวัวไม่ใช่ความคิดที่แย่เลยนะครับ ถ้าเราลองคิดดูว่าถ้าเราใช้อาหารข้นมาเลี้ยงวัวนะครับ กินคู่กับฟางนะครับ เราใช้เวลาในการเลี้ยงแค่ เช้าครึ่งชั่วโมงให้อาหารนะครับ เย็นครึ่งชั่วโมงให้อาหารนะครับ แล้วเรามีเวลาตอนกลางวันเนี่ยเราก็สามารถที่จะไป ทำมาหากินอาชีพอื่น ซึ่งสามารถให้รายได้ที่ดีกว่าการเลี้ยงวัวนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราเสียสละเงินแค่ วันละ 300-500 บาทนะครับ แต่ถ้าเราไปสามารถไปทำอาชีพอื่นที่มันมีรายได้วันละ พันวันละ 2,000 เนี่ยนะครับ มันก็คุ้มค่านะครับ ต้นทุนข้อที่ 5 ก็คือยานะครับ อย่างน้อยๆเลี้ยงวัวเราก็ต้องถ่ายพยาธินะครับ มีถ่ายพยาธิมีฉีดวัคซีนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีวัวป่วยนะครับวัวเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ ก็ต้องเรียกหมอมารักษามาฉีดยานะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นต้นทุนเหมือนกันนะครับ ต้นทุนข้อที่ 6 ก็คือค่าแรงนะครับ เกษตรกรส่วนมาก ไม่คิดค่าแรงนะไม่คิดต้นทุนค่าแรงนะครับ มันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่ว่า เราก็ต้องรู้ว่าแรงงานของเราก็มีค่านะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำไปแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับ นอนอยู่เฉยๆดีกว่านะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย จากต้นทุนทั้ง 6 ข้อที่กล่าวไปแล้วนะครับ ต้นทุนที่ทำให้เกษตรกรเนี่ย ประสบความล้มเหลวขาดทุนมากที่สุดก็คือต้นทุนในการซื้อนะครับ ซึ่งผมจะแยกย่อยความผิดพลาดออกได้อีก 3 ประการนะครับ ประการแรกก็คือ ซื้อวัวราคาแพงเกินไปนะครับ ซื้อมาแล้ว ขายไม่ได้ราคาเดิมนะครับ หวังว่าจะได้ลูกวัวดีๆขายก็ไม่ได้ลูกวัวดีๆขายนะครับ ราคาก็ไม่เหมือนอย่างที่คุยเอาไว้นะครับ อย่างที่2ก็คือ ซื้อวัวมาเลี้ยงไม่เหมาะสมกับตลาดนะครับ คือตลาดมันมีอยู่แล้ว แต่ตัวเกษตรกรเนี่ยครับเข้าไม่ถึงตลาดนั้นไม่มีศักยภาพที่จะ เข้าตลาดนั้นได้นะครับ ไม่มีบารมีนะครับ ไม่มีประสบการณ์ ไม่มีชื่อเสียงนะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ ซื้อวัวไม่เหมาะกับทรัพยากรที่ตัวเองมีศักยภาพที่ตัวเองมีนะครับ เราซื้อวัวเฟรมใหญ่มาแต่เราไม่มีแหล่งอาหารนะครับ ไม่มีสนามไม่มีแปลงหญ้านะครับ มันก็ พอเอามาเลี้ยงแล้วมันก็จ่อยมันก็ผอมนะครับ ราคามันก็ตกผลผลิตมันก็ไม่ได้นะครับ ก็ขาดทุนนะครับ